ามโอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้นกสิพาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าของบ้านอีกแล้วครับเพราะว่าภายในตอนนี้เพิ่นได้ฉาบเบ็ดเสริมเติมแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาไปอันยังออกนาเนาะครับ ก็สิมาบอกพี่น้องฟังครับว่า ซื้อบ้านให้ลูกสาวเป็นเงินออมของเขาเงินค่าตัวที่เขาออมสะสมที่ผมออมมาให้นะครับ อ่า บ้านหลังที่น้องอยู่อยู่นี่แหละนะครับ ผมซื้อแล้วก็ มีลูกเกดไหม นะครับบ้านติดถนนใหญ่นะพี่น้องเด้อนะครับ แต่เป็นพอพามาเมืองบ้านพอสะก้อน พามาเมืองบ้านพอสะก้อนว่าหอดไปแล้ว อ่า อืม ตัวสีเหลืองเด้อนี่เด้อ อ่าเป็นสาบแล้วก็ละพี่น้อง เป็นสาบแล้วคุณน่ะ
อืม
โอ้ย ที่น่ามีบันไดใช่ปะ เป็นสาบแล้ว นี่เด้ขั้วไปต่อแล้ว
อ่า
ขั้วไปต่อแล้วออกไปฝุ่นอีก นี่ เป็นไงบันไดอีกบาน ฝุ่นนะ ผมมาขนออีกทีพี่น้อง ต่อออกมาอีกสิบเมตรมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนั่นนี่
นี่บอกห้องน้ำ
แม่ครับเสียไว้ให้ เสียไว้ให้ล่างตนล่างตัวเวลาเล่นน้ำนี่นี่ นี่คือโซนหลังบ้านนะครับ โซนหลังบ้าน
อ่า
เนี่ย เสื้อมันนี่เป็นเชิงซาไว้น้ำ เป็นสวน แค่นไป ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเป็นประตูกระจกง่ายๆครับเปิดออกไป ย่ำรับประทานอาหารแต่รับประทานนี้
ใจมองได้มองรับประทานอาหาร
นี่
โอ้
มองนี่โซนนี่เป็นขั้วเหมือน
เห็ดใหญ่
รับประทานอาหารอยู่นี่แล้วก็เปิดส้มวิวอัน ซาไว้น้ำ
ๆสวยแม่น้ำ
อาจจะเป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่ง เพื่อบัฒนใส่หลังคาครับเพื่อนพอได้เสาแล้ว มันเป็นสิ ไม่เห็นอันนี้ที่แหละ ตรงนี้โล่งเลยนะครับโล่งเลย
นี่ตรงนี้
อาจจะมีบันไดวนลงมา ทั้งหรือว่าที่อยากประหยัดพื้นที่เขาก็ใช้บันไดจะเสียติบันไดเสีย
โอ้โห
คือติใช้ลิฟต์ มันจะ
ตะโตข้าง
มันจะประหยัดพื้นที่
ให้โดนิกดิ เอาห้องหนังนี่
อันนี้ ห้องน้ำแขก อันนี้ห้องนอนแขกนะครับสองเตียงนอนเอาไว้รองรับแขกไปข้างหน้า อันนี้ห้องปาร์ตี้
นี่แหละห้องค้ำคิง
ห้องปาร์ตี้แล้วก็มีโซฟงโซฟาดูหนังฉายหนังได้ห้องคาราโอเกะได้เก็บเสียง เราก็มีโต๊ะสนุกฝั่งตรงนี้ พี่น้องเคยเห็นหรือเปล่าที่เราพาออกมาครับ แต่ต้องขออนุญาตไปก่อน ท่านฉาบแล้วหรือพี่น้องเมื่อเรียนตะขัดหรือเปล่าขัดแล้วก็ทาสีใส่ผ้า ไฟกับจอทอเรียบร้อยหมดแล้ว จอทอต่อไฟเรียบร้อยหมดแล้ว
เอาคือหลายซองแถวมองนี่แม่นยังอีกบันห้องยังอีกบัน
อันนี้หอยไม่หอย
โอ้แม่อยู่ทั้งใต้
แต่เพราะว่าพ่อขาพอดี
อ๋อ
แล้วก็ที่เสียพ่อกับแม่อยู่ข้างบน ก็เลยว่าหันอยู่ข้างบนเสียรีบให้ก็เลยว่าว่าเอาวุ่นได้ถึงง่ายอยู่นี่ละมันจะเหลียวเห็นลูกสาวสั่ง
เดี๋ยวเห็นน้องลูกกินเดี๋ยวเห็นน้องลูกปาร์ตี้คนนี้มีหน้าต่างหลายชั่วโมง
เออ นี่เพราะว่าต้นโอลิฟสองต้น มะกอกโอลิฟเป็นสิริมงคลที่ตั้งไว้หน้าของของแม่เลยตั้งไว้ตรงนี้ สองต้นงาม หาเงินไป
สาบปิดไว้เลยบอกเพิ่นจะเดียวเห็นเนาะ
ป้าดอย่าคุณอ่านเรื่องใดให้ แต่ว่าขามันดัดเนี่ย
อย่าคืนเท่านี้ละ
เออนี่แหละ
อุ้ยอะไรนี่ยังมีทั้งๆเลยเนี่ยปุ่นๆเลย
อันนี้นะระเบียงของพวกสอบก็เป็นดาดฟ้านะครับเป็นดาดฟ้าแล้วก็ซิมีเล่ากระจกเล่าเป็นกระจก
อ่า
แม่น ขึ้นนี่อ้วนไปโซนนี่ของโนมาเลยครับนี่ไอ้คิง
นี่บอก
โซนนี่ทั้งหมดเลย
ป๊าดอยู่เครื่องเฮียนปุ่นตัวนี้
แม่นเครื่องเฮียน
สร้างเฮียนในจากของคักเนาะ
สร้างเฮียนอะไรกับของก็สร้างเจ้าของสิสร้างเพื่อสร้างเจ้าของกับแม่ตัว
นี่บัด
แม่น ประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่าขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจแล้วก็ ชื่นชมนะครับในความเก่งของลูกสาวน้องอาอายเพราะว่าอ่าพอบอกว่าอยากได้บ่เพราะว่า บ่อยากให้เศร้าแล้วก็ซื้อเป็นสมบัติเลยให้แม่มือนึงสิอาจจะบ่ได้อยู่หันเฮาก็ขายก็ได้ ก็ขายก็ได้ราคาคือกันเพราะว่ากสิซ่อมแซมเฮ็ดเฮ็ดใหม่ให้มันหรูหราคือกันจังซี่นะครับเก็บเงินเฮ็ดต่อ ต่อเติมให้มันงามๆนะครับผม นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่พี่น้อง support และก็สนับสนุนนะครับผมกับลูกได้ดีเสมอมาก็ถือว่านี่เป็นข้าวดีครับผมเดี๋ยวอ่า เซ็นสัญญาแล้ว จ่ายเงินแล้วนะครับเหลือแต่ช่วงที่จะให้น้องไปโอนนั่งเอานะครับผมขอบคุณมากนะครับ